สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็มีข่าวสารเกี่ยวกับยานยนต์มาฝากกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นข่าวการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ของ All New เอ็ม จี เจ็ด ที่มีการเปิดตัวกันไปแล้วที่ประเทศจีน โดยรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นแรกที่ทาง mg มีการใช้ mg โลโก้สีดำ mg Black Label ตัว เอ็ม จี เจ็ด ใหม่ตัวนี้นะครับ ถูกวางให้เป็นรถยนต์นั่งที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ภายใต้แบรนด์ของ mg ในปัจจุบัน มาพร้อมตัวถังสไตล์ fastback ที่เน้นความโฉบเฉี่ยวเป็นพิเศษ มาดูกันที่มิติตัวถังของรถนะครับ โดยมีความยาวตลอดคันอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยแปดสิบสี่ มิลลิเมตร ในความกว้างนั้นมีอยู่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร และความยาวฐานล้อนะครับอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด มิลลิเมตร ซึ่งมีขนาดที่ใกล้เคียงกับรถระดับ D segment ของทางฝั่งญี่ปุ่น ก็ได้แก่ Toyota Camry และ Honda Accord ด้านการออกแบบภายนอกนะครับ โดดเด่นด้วยไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากดวงตาของแมว และกระจังหน้าที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ทำให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นการออกแบบให้เป็นชิ้นเดียวกับช่องลมและกันชนหน้า พร้อมด้วยหน้าต่างประตูแบบไร้กรอบสไตล์รถสปอร์ต ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ที่มีการออกแบบให้พาดยาวตลอดความกว้างของตัวรถ รวมถึงสปอยเลอร์เหนือฝากระโปรงท้ายที่สามารถยกขึ้นอัตโนมัติเมื่อใช้ความเร็วมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และจะพับเก็บลงเมื่อความเร็วลดลงต่ำกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กันชนหลังมีดิฟฟิวเซอร์ขนาดใหญ่ พร้อมท่อไอเสียคู่ มาพร้อมปลายท่อไอเสียแบบสี่ท่อ เพิ่มความสปอร์ตดุดัน ควบคู่กับล้ออัลลอยสีทูโทนแบบห้าก้านขนาดใหญ่ ภายในห้องโดยสารถูกติดตั้งเบาะนั่งแบบสปอร์ตหุ้มด้วยหนัง silk nappa ที่ให้ความเนียนละเอียดเป็นพิเศษ พร้อมด้วยหน้าจอ All-in-One ขนาด สามสิบสาม นิ้ว ทอดตัวอยู่เหนือแผงคอนโซล สามารถแสดงข้อมูลนำทางแบบเสมือนจริง เอ อาร์ เอช ยู ดี ได้ และมีการเสริมความพรีเมียมด้วยวัสดุ Exclusive Dynamica ที่ให้สัมผัสเฉกเช่นรถยนต์ระดับหรู และระบบเสียงรอบทิศทางจาก Bose ที่ประกอบด้วยลำโพงถึง สิบสี่ ตำแหน่งรอบห้องโดยสาร และยังมีหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามา ด้านขุมพลังของ All New เอ็ม จี เจ็ด จะมีการแบ่งเป็น สอง รุ่นก็คือ รุ่น สามร้อย วี ที จี ไอ ติดตั้งเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบสาม แรงม้า และแรงบิดสูงสุด สามร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังไปยังเพลาหน้า ผ่านเกียร์อัตโนมัติ ดี ซี ที เจ็ด สปีด และรุ่น สี่ศูนย์ห้า วี ที จี ไอ Trophy ติดตั้งเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด สองร้อยห้าสิบสี่ แรงม้า และแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร จับคู่เกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีดของ แซด เอฟ พร้อมระบบเฟืองท้ายแบบอิเล็กทรอนิกส์ และระบบกันสะเทือนที่ควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ พร้อมระบบ Limited Slip ไฟฟ้า อี แอล เอส ดี ที่สามารถถ่ายเทแรงบิดได้ตั้งแต่ ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อประสิทธิภาพในการยึดเกาะถนน และช่วงล่าง เอ็ม ซี ดี ซี ปรับความหนืดได้อัตโนมัติขึ้นอยู่กับสภาพถนนในขณะนั้น หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ